ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้อง ที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็ขอให้พวกเรา ได้มีเวลาให้กันและกันจริงๆนะครับ ทั้งในการพูดคุย ในเรื่องการหย่อนใจ และทั้งในการสวดภาวนาการฟังพระวาจาด้วย การที่ใครคนหนึ่งคิดว่าเราอยู่สมัยใหม่เนี่ยสิ่งที่คนเก่าๆเขาทำถือว่าล้าสมัยคงไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นการสวดภาวนาการอ่านพระวาจาหรือการไปมิสซาด้วยกันเนี่ย มันเป็นภาพที่สวยงามมาก พี่น้องหลายครั้ง เวลาที่พ่อไปถวายมิสซาในวัดต่างๆเนี่ย พอรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ ที่ เห็นแต่ผู้ใหญ่แล้วก็มีส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุ อยู่ในมิสซา แล้วก็หลังมิสซาพ่อมักจะถามคุณพ่อเจ้าวัดว่าหนุ่มสาวหายไปไหน เด็กๆหายไปไหน นี่ก็คือ อนาคตของพระศาสนาจักร ถ้าเขาไม่มาวัดมาวา เขาไม่มีความเชื่อ พี่น้องว่ายังไงล่ะ ในอนาคตวัดเราก็จะว่างเปล่าเด็กเหล่านี้ก็ไม่มีอุดมการณ์ตามที่พระเยซูเจ้าต้องการ เพราะฉะนั้นการที่ ไปวัดด้วยกันเหมือนสมัยก่อนนั้นไม่ล้าสมัย เราไปด้วยกัน เราเดินทางไปสู่สวรรค์ด้วยกัน นี่ก็คือภาพที่สวยงามที่สุดไม่ใช่หรือครับ วันนี้เป็นวันฉลองพระเยซูเจ้า ประจักษ์พระองค์ให้แก่บรรดาอัครสาวกสามองค์ เมื่อไม่นานมานี้เราก็พูดถึงอัครสาวกที่พระองค์ทรงเลือกสรรก็คือยากอบ มีจอห์นและเปโตรถ้าเรียงลำดับก็คือเปโตรยาโกเบและจอห์นนี่นะครับ ก็ พระเยซูเจ้าพระอาจารย์เจ้าของเราต้องการที่จะสอนบุคคลทั้งสาม ให้มีความมั่นใจในพระองค์ มากกว่าคนอื่น ก็เพื่อจะได้เป็นพยานยืนยันถึงพระองค์เนี่ยมากกว่าคนอื่นเช่นกัน เวลาที่พระองค์ได้รับ พิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดนพระองค์เดินขึ้นมา ที่ฝั่งนั้นก็ได้ยินเสียง พระบิดาตรัสกับพระองค์ว่า ท่านผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเรา นะครับ ก็ หลายคนที่ได้ยินก็ไม่รู้เรื่องเพราะกว่าจะอธิบายเรื่องพระเป็นเจ้า เรื่องพระเยซูเจ้ามาอยู่ท่ามกลางพวกเขาเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควร วันนี้สิ่งที่พระองค์เคยพูด ใน เวลาที่พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างแล้วขึ้นมานั้นเราก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พระองค์ได้ประจักษ์พระองค์งดงามอยู่บนภูเขาที่สวยงาม เป็น ภาพเสื้อผ้าของพระองค์ก็ดี ตัวของพระองค์ก็ดี สวยงามมากจนบรรดาพระสาวกนี่ร้องขึ้นมาเลย ว้าวแหม รู้สึกว่า จะเป็นภาพที่ไม่เคยได้เห็น ว่า ทำไมพระองค์ต้องสวยงามถึงขนาดนี้ ก็มีบทเรียนอยู่หลายอย่าง ว่า หนึ่ง ถ้าคนคนหนึ่งอยากจะเห็นพระองค์สวยงามเนี่ย ต้องอยู่ มีเวลาให้พระองค์ เงียบๆสัก ที่ใดที่หนึ่ง เพื่อจะได้มองดูพระองค์และพระองค์ก็จะประจักษ์ให้เขาได้เห็นเหมือนที่ให้พระสาวกเห็น แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเลย ช่วยชีวิตของเราก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระเยซูเจ้าสวยงาม แล้วก็สอง ภาพของพระองค์นั้น จะเป็นภาพที่สวยงามเสมอ แต่ตัวเราเองที่มีบาปมีกรรมเนี่ยมันก็ทำให้เรามองพระองค์ไม่ชัด ก็เพราะว่าจิตใจของเราไม่สวยงามพอ ดังนั้นถ้าอยากจะเห็นพระเยซูเจ้าสวยงามเราก็ต้องมีการขัดเกลาจิตใจของเราสม่ำเสมอจริงไหมครับ ในวันนี้หลังจากที่บรรดาพระสาวกทั้งสามองค์ได้เห็นประจักษ์ว่า พระองค์ได้คุยกับ ท่านประกาศก แล้วก็ กับโมเสสเนี่ยคือพระองค์ได้คุยกับโมเสส แล้วก็มีเอลียา หลังจากที่ได้คุยกันเสร็จเรียบร้อย ก็มีเมฆมาคลุม แล้ว เปโตร ร้องเสียงดังขึ้นมาว่า พระองค์ เป็นการดีที่จะอยู่ อย่างนี้ ควรจะปลูกพลับพลาขึ้นสามหลัง และหลังหนึ่งสำหรับองค์พระเยซูเจ้าเอง หลังหนึ่งสำหรับโมเสส และอีกหลังหนึ่งสำหรับเอลียาเนี่ย พูดเสร็จก็ก้อนเมฆก็หายก็มาปกคลุมเขาไว้ มีเสียงหนึ่งที่ดังมาจากเมฆนั้นว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเราเราพึงพอใจยิ่งนัก จงฟังท่านเถิดฟังพระองค์เถิด นี่ก็คือเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมพี่น้องที่พวกเราได้ยินประโยคนี้ประโยคแรกหลังจากพิธีล้างประโยคที่สองก็เป็นประโยคที่เราได้ยินในวันนี้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์ก็พาเขาลงมาที่ไปหาพวกอัครสาวกคนอื่นแล้วบอกว่าอย่าไปพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังนะจนกว่าบุตรแห่งมนุษย์จะกลับคืนชีพ พี่น้องครับการทำมาหากินของเรา มันก็เรียกร้องเรา มากยิ่งขึ้น ไหนจะ ค่าครองชีพสูงขึ้นไหนจะ การทำมาหากินก็แย่งกัน ก็ แม้จะมีการเพิ่ม เงินเดือนแต่สินค้าอาจจะแพงขึ้นและอะไรต่างๆมันก็ตามมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราบางที ถ้า ไม่มีเวลาสำหรับจะมาสำหรับให้สวดภาวนาคิดถึงตนเอง แล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็บางทีเราก็อาจจะหลงทิศหลงทางก็ได้การอยู่ด้วยกัน เพื่อจะได้เห็นภาพของพระเยซูเจ้าสวยขึ้นเนี่ยพระองค์ก็เคยบอกว่าใครที่สวดภาวนาด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย สองสามคนขึ้นไปเนี่ยพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางเขา พี่น้องเชื่อไหมล่ะ แล้วก็ แม้ว่าพี่น้องไม่สามารถเห็นพระองค์เหมือนกับท่านจอห์น จาโกเบแล้วก็ยวงเนี่ย พี่น้องก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเสียใจที่ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นสักทีเพราะ ตาของเรามันมีอยู่สองตา ตาใจกับตากายนี่นะครับตากายเนี่ยเราก็เห็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ เกี่ยวกับ วัตถุ แต่ตาใจนั้น เราก็จะเห็นสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุก็คืออาณาจักรใจคุณงามความดีพระเป็นเจ้า ฉะนั้นเราจึงต้องมีเวลาสำหรับ ที่จะให้ตาใจของเราเนี่ยสวยงาม ถ้าพี่น้องสวดภาวนารับรองได้เลยว่าพี่น้องคงจะมีความสุขที่ได้เห็นพระเป็นเจ้า ถ้าพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ พ่อได้พูดอยู่เสมอว่าพวกเราเนี่ยมีจุดอ่อน จะถามว่ารู้จักพระคัมภีร์ตอนนั้นตอนนี้ไหมจะบอกไม่รู้ แล้วถามว่า จะมีเวลาอ่านให้บ้างไหมพี่น้องก็จะบอกไม่มีเวลา แต่ถ้าถามว่ามีเวลาดูภาพยนตร์บ้างไหมพี่น้องก็บอกชอบของชอบมีเวลาอยู่เสมอ ฉะนั้นสิ่งที่ได้จาก สิ่งภายนอกก็จะได้ทำให้ จิตใจของเราสวยงามไม่ได้หรอกพี่น้องจะต้องมีเวลาที่จะพาลูกเต้าสวดพาลูกเต้าอ่านพระคัมภีร์ วันนี้อ่านพระคัมภีร์หนึ่งบท หนึ่งหน้าหรือหนึ่งตอน ก็จะทำให้เราแตกต่างจากเมื่อวานนี้จริงไหมครับ เพราะพระผู้เป็นเจ้าต้องการทำอัศจรรย์แต่พี่น้องต้องเป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือ ถ้าอยากให้พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาในใจพี่น้องต้องอนุญาตให้พระองค์เข้ามา ถ้าอยากจะเข้าใจพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นพี่น้องก็ต้องอนุญาตให้พระองค์เข้ามาผ่านทางพระคัมภีร์ ก็ขอพระผู้เป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องมีความสุขกายสบายใจ สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ Chamnien สันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง